ท่านปลัดกระทรวงเกษตรกรถือว่าเป็นนะครับกรรมการบริหารนะครับธนาคารธกสนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรกรระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดนะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านเลขาสปกนะครับเป็นคณะกรรมการนะครับในการบริหารนะครับของธนาคารธกสนะครับต้องขอบคุณกระทรวงการคลังขอบคุณท่านผู้จัดการธนาคารธกสนะครับที่วันนี้เรามาร่วมทำกิจกรรมดีๆที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งณเวลานี้นะครับกระทรวงเกษตรเรามีอะไรดีๆเยอะครับเราได้รับนะครับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่จะทำประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือการแปลงทรัพย์สินประเภทไม้นะครับประเภทต้นยางให้เป็นเอกสารสิทธิ์ที่เราเรียกว่าโฉนดต้นยางนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ความร่วมมือความเข้าวันตกลงทำความร่วมมือความเข้าใจในวันนี้นะครับ ผมเห็นว่านับเป็นประโยชน์ก้าวแรกที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนยางนะครับ ได้มีโอกาสได้มีเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับ ในลำดับแรกครับการยางเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านยางพาราในประเทศไทยนะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรหรือธกสนะครับ เรามีลูกค้าที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศ